ค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เอาละครับผมจะเอาปากกาใส่ในซองนะครับใส่ไปแล้ว ไปแล้วครับลงไปแล้วเรียบร้อยนะครับเอาละครับ
ทำตาโตๆมองไว้นะ
ครับเอาละครับ
ค่ะจะพยายามนะคะอ๋อ
ม้วนก่อนนะครับ
โอ๊ย
ซองนี้เรียบร้อยนะครับ เอาละครับซองที่สองนะครับมาแล้ว
โอ้โหน่ากลัวเหมือนกันนะครับ
ครับ จะใส่ไปแล้วนะครับ
เอาซ่อนเหรอฮะ
ใส่ไปแล้วครับ มาดูด้วยกันก็ได้นะครับ
ก็เขาซองจริงๆเนี่ยฮะ
แค่เราเฉยๆ เฮ้ยมันต้องเป็นกลอะไรสักอย่างแน่ๆเลยครับ
เสร็จไป2 ซองแล้วนะครับ
เอาละครับซองสุดท้ายแล้ว
กดไปมันออกด้วย
ซองสุดท้าย
นะครับ
นะคะ
ฮะ
อ๋อครับให้กดปลายด้วยใช่ไหมครับจัดให้เลย
ค่ะ อาจจะพูดเล่นนะคะพูดเล่น
แม่ยุขึ้นด้วยนะครับน่ากลัวนะเนี่ย
ใช่นะฮะ
ตกลงว่ากดปลายให้มันโผล่มาด้วยใช่ไหมคะ
จะให้กดเพื่ออะไรกันครับเนี่ย
รู้สึกแขกรับเชิญของเราวันนี้ซาดิสนะครับ
ฮะ
เอาละครับ
นี่ผมดูจากมุมด้านข้างนะครับจะไม่เห็นทางที่จะทำให้ปากกาหายได้เลยนะครับเนี่ยไม่มีทางนะครับ
โอ้ฉันไม่เห็นเลยเนาะ โอ้ถ้าคุณดามินทำพลาดนี่บาดเจ็บนะ
ดูแล้วอยู่ในซองจริงๆนะครับ ไม่เป็นไรหรอกครับคุณ
ฮะ
คือว่าเคยมีคนเล่นกลนี้แล้วก็พลาดนะ
วีเจเนี่ยเขารออุ้มไปส่งโรงพยาบาลแล้ว
ดีครับ
ครับฉะนั้นก่อนจะเล่นเนี่ยผมขอถามก่อนว่าถนัดมือซ้ายหรือว่ามือขวานะครับ
ฮะ
ฉันถนัดขวานะคะ
ถนัดมือขวานะครับงั้นผมขอยืมมือซ้ายคุณนะครับซองแรกใส่ปากกาเข้าไปแล้วนะครับเอาละครับ
มือขวาฮะ อ๋อฮะ ตอนนี้คุณเจฟฟรีย์เล่นเองนะฮะ
ครับหนึ่งสอง
ก็ใช่ค่ะ
เฮ้ยอย่างครับอย่าง
อ๋อ
โอ้โหแบบนี้เสียวฮะหลอกให้เสียว
หนึ่ง
ยิ่งคิดยิ่ง
เล่น
สอง
เสียวนะเนี่ย
ป้า โอ้โอ้โห
เฮ้ย
เอาละครับเรียบร้อย
โอ้ย
ผมว่าน่าจะเจ็บแล้วเนี่ยนะ
ไม่เป็นไรเลยนะฮะ
เลือดไม่ออกเหรอ
อาจจะเจ็บไม่มากนะครับ
โอ้ เจ็บแน่ๆ
คราวนี้ถึงตาคุณดามินแล้วนะครับคือว่าตอนผมใส่เนี่ยผมกดปลายของมันออกมาด้วยไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เอาละครับ
ว้าวกล้าหาญมากฮะ
คุณจะต้องตีให้ลงในทีเดียวนะครับเมื่อวานคุณยูจินใช้เวลานานเกินไปหน่อยนะครับ
อ๋อเหรอคะ ใช้หน้าผากตบได้ไหมคะ
ดูสีหน้าของคุณดามินตอนนี้ดู
หน้าผากเลย
หน้าผากนี่นะฮะ
สบายใจมากนะครับแต่พอมองมือขวากำแน่นเลยครับเห็นไหมครับดูสิครับกำชั้นแน่นเลยครับ
เสียวนะฮะเสียวนะ
เอาเลยเหรอ
พร้อมนะครับหนึ่ง
ให้ฉันตบเองหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
ผมจะทำเองนะครับอาจจะแรงหน่อยอ่ะหนึ่ง
ตบทีเดียวนะฮะ
ทีเดียวทีเดียวทีเดียวให้ลงเลย
ต้องตบทีเดียวนะ
เจ็บแน่ขนาดนี้มีเจ็บ
ต้องเจ็บ
ลง
แน่
แน่ๆเลย
เลยนะ
สอง
ป้าเข้าให้แล้ว
อ่
โอ
โ
้
โอ้ย
อ้ ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ค่ะ
อุ้ย
ไม่เจ็บใช่ไหมครับ
ยังไง
อ๋อค่ะไม่เจ็บเลยละค่ะฉันรู้สึกเหมือนแค่กดกระดาษลงไปเฉยๆนะคะ
อ๋ออันสุดท้ายลองใช้หน้าผากตีดูไหมฮะ
จะได้เหรอคะ
ต้องลองฮะ
อันสุดท้ายนะครับ
ครับ โอ้โหแตงโมจินตลาครับป้าบยังครับป้าบแล้วโอ้ย
โอ้ย อ๋อ
โอ้
โอ้
อุ้ย
อ๋อ
โอ้โห
แตก
เฮ้ยเกิดเป็นเรื่องแล้วนะเนี่ย
ทะลุทะลวง
นี่คือหน้าผากผมหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
นี่คือหน้าผากผมหรือเปล่าครับถ้าเป็นหน้าผากคนนี้แย่แน่ๆเลยนะฮะเอาล่ะขอดูข้างในหน่อยสิฮะจะเป็นยังไงโอ้โห
แรงเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะ โอ้แม่ รวมเลยโอ้ยเป็นไง
เฮ้ยคุณทำได้ไง
แดงหน้า
คุณ
เนี่ยฮะ
สนอย่าง
ทำได้ยังไงฮะเนี่ย
เปิดเผยความลับของมายากลปากกาที่น่ากลัว เหตุผลที่ปากกาในซองหายไปได้คืออะไรกันนะ เห็นกับตาว่าเอาปากกาใส่ซองจริงๆ
ซองนี้เหรอครับเชิญครับ
ยังจับเพื่อพิสูจน์อีกด้วย และปากกาหายไปไหน
โอ้ โห
ความลับของกลนี้อยู่ตอนที่ใส่ปากกาเข้าไปในซองนะครับทำแบบนี้นะครับคอยดูนะครับ
ด้านหลังของซองถูกเจาะรูเอาไว้ ซึ่งจะทำให้ปากกาตกลงไปด้านล่างโดยที่คนดูไม่ทันสังเกต
หลังจากนั้นให้คนดูพิสูจน์ว่ามีปากกาอยู่ข้างในนะครับแต่จริงๆแล้วสิ่งที่คนดูจับก็คือหลอดที่ถูกใส่เอาไว้แล้วข้างในนะครับ มันไม่ใช่ปากกาหรอกครับ
ในซองมีหลอดที่มีขนาดเท่าๆกับปากกาใส่อยู่ก่อนแล้ว และสุดท้ายก็ทำเหมือนปากกายังอยู่ในซอง้
โอ โอ้
ไม่ต้องกลัวนะครับ เราปากกาที่เหมือนกันใส่ลงไปในซองแบบนี้นะครับ นี่นะฮะใส่แบบนี้
แต่ในซองสุดท้ายจะใส่ปากกาจริงๆเข้าไป
โอ๊ ยโอ๊ยเปียกหมดเลย อ๋อ
เฮ้ย โอ้
คนนี้ไม่น่ากลัว แต่เป็นคนที่น่าสนุกต่างหากครับ
ครับ
อ๋อครับครับน่าสนครับ สนุกครับ
ผมจับตาดูตลอดเลยนะฮะ
แล้วปากกามาตกตอนไหนล่ะฮะ
นั่นสิครับเมื่อกี้เขายืนและเล่นให้ดูด้วยนะฮะ
ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรตกเลยล่ะค่ะปากกาตกอยู่เลยนะคะ
เออฮะ ทำได้ไงเนี่ย
เท่าที่ดูตรงนี้ฉันก็ไม่เห็นว่ามีอะไรตกเลย
ฮะ
อ๋อจากนี้เหรอ
นะคะ ไม่เห็นเลยล่ะค่ะ
นั่งตรงนี้จะเห็นด้านหลังของนักมายากลนะคะไม่มีปากกาตกเลยล่ะค่ะ
ว่าไงครับ เห็นแล้วครับ แต่ผมว่าเรื่องนี้ควรจะเปิดเผยแน่ๆเลยนะฮะลักษณะแบบนี้บอกไม่ได้ใช่ไหมครับ
ฉันสังเกตตลอดเลย
ครับในสตูดิโอเนี่ยจะมีคนนั่งล้อมรอบผมทั้ง360องศานะครับฉะนั้นผมจะต้องใช้วิธีอื่นในการซ่อนปากกานะครับ
ฮะ โอ้โห
ครับ
นั่น
ก็คือ
แสดงว่าคุณแค่แกล้งทำเป็นใส่ปากกาแต่เอาปากกาไปซ่อนไว้ที่อื่นใช่หรือเปล่าฮะเนี่ย
ครับใช่แล้วล่ะครับ
โอ้ฮะ
ยังไงก็ตามนะคะ
คุณวีเจทำอะไรครับ
เออทำได้ยังไงฮะ
คุณวีเจคะ
ถ้าจะหาไว้ถ่ายรายการเสร็จก่อนดีไหมครับ
โอ้ฮะ แหม